สอบที่เปิดรีวิวเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นค่ะ ที่ร้านส่งรวดเร็วนะคะ ลูกค้าอย่างเช่นลูกค้าโอนวันนี้นะคะ เราส่งรอบวันพรุ่งนี้ละวันถัดไปลูกค้าก็ รับเลย ลูกค้าก็ได้รับเลย
เอาว่าเดือน สามหกสอง
สามหกสองค่ะ มาดูกระสอบนี้กระสอบที่สองค่ะ กระสอบที่สองนะคะ อ่ะดูชั้นผ้ากันไปก่อน ดูชั้นผ้ากันเสร็จแล้ว แบะค่ะ แบะค่ะ ลูกค้าจะได้เห็นตรงกลางค่ะ เออ แบะเลยนั่นไงอ้าว ดูต่อตรงกลางค่ะพี่เป็นไงคะ สีของผ้าเน้นสีสัน นะเน้นสีสัน อ่าเน้นสีสันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกระสอบจะออกอะไร เอส จี สามหกสอง พี่นะคะ เอส จี สามหกสอง เดี๋ยวเรามาดูว่ากระสอบนี้จะออกอะไรค่ะ
ลิง
เจี๊ยกเจี๊ยก
Monkey อะไรนะนี่เพลนเพลน
แพนแคทแพนแคท
Made in ยู เอส เอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมันคือตัวอะไร
เสื้อเสื้อเสื้อดนตรีไหม งานดู
งาน ยู เอส อ่ะ ยู เอส ลูกค้า ยู เอส เอ ลูกค้า กระสอบนี้ใครจะรับแจ้งมาได้เลยนะคะ เอส จี สามหกสอง ค่ะพิมพ์ติดกันมาได้เลยพี่กระสอบที่สองค่ะ กระสอบที่สองมาแล้วค่ะ ลูกค้าต่อต่อทักสีฟ้ามาได้เลยนะคะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะ ลูกค้าต่อต่อทักสีฟ้ามาได้เลยกระสอบที่สองลูกค้าคะจัดไป นั่น ตัวใหญ่อยู่นะแก
ใหญ่มาก
เออ ใครเนี่ยดูดิ นี่คือเปิดสดๆสองลูกให้พี่ๆได้เห็นเลยนะ น่ะใหญ่จนล้นจอไปเลย
ข้างหน้าข้างหลังหนูหิน
ดูด้านหลังโอ้โห
หนูหินหนูหิน
หนูหินอินเตอร์ เปล่า
สวยมากเลย
อุ้ยปักโคตรสวยปักสวยมากกระสอบที่สองค่ะพี่คะกระสอบที่สองใครอยากรับรีบแจ้งมาเลยพี่
ชมพูบอลเบล
อันนี้พาเทลแบบสวยนะคอเต็มนะไม่ย้วยนะคอเต็มนะ งานปักนะคะงานปัก งานปักเห็นไหมคะ งานปัก รีดเพิ่มค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อยบาทนะคะถ้าลูกค้าต้องการให้รีดนะคะพิมพ์รอเรือหกร้อยได้เลยนะคะสรุปยอดรวมกันกับค่าสินค้ารอเรือหกร้อยนะคะค่ารีดกระสอบละหกร้อยบาท
ร้อยบาท
สวยอ่ะ
รอเรือ
สวยมาก
อีกแล้วตัวนี้
นั่นมาอีกตัวหนึ่ง
สี่
เมื่อกี้กระสอบนู้นสีดำกระสอบนี้สีสีน้ำตาลนี่ กี่ร้อยนะพี่ดำที่พี่ดำเจอลูกค้าไลฟ์
สองหรือสามร้อยเนี่ยเขาใส่
อันนี้ใช่ไหม ซีตัวเดียวเนี่ยนะ ซีตัวเดียวเออ
อาดิดาส
นั่นกระสอบที่สองใครสนใจอยากรับกระสอบนี้พิมพ์ เอส จี สามหกสอง ได้เลยค่ะพี่หาพิมพ์ติดกันได้เลยหรือใครอยากรับกระสอบใหม่ เอส จี สามหกสอง เว้นวรรคจำนวน ส่งด่วนส่งเร็วพี่โอนวันนี้ส่งพรุ่งนี้วันถัดไปได้รับ จบ
ของจริง
ทันทันใจทันขายนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้ ยู เอส เอ ตัวนี้คิดว่าน่าจะทำราคาได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นงาน ยู เอส เอ ค่ะ Made in ยู เอส เอ ใครใครรู้บ้างตัวนี้ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ได้ตัวเนี้ย เนี่ยแล้วแล้วพี่ดูเอ่ออันนี้ดิ เนี่ย แน่นมากค่ะสกรีนแน่นมากพี่สกรีนแน่นมาก แน่นมากเลยอ่ะสกรีนสวยอ่ะ สวยมาก เอส จี สามหกสองจ้าลูกค้าค่ะเว้นวรรคจำนวน เอส จี สามหกสอง เว้นวรรคจำนวนกระสอบนี้ใครอยากจะรับแจ้งมาเลยแจ้งมาเลยแจ้งมาเลย
แน่
เออ
มีอา
ตัวใหญ่ แล้วก็เท่าที่ดูก็สีสดนะ สีสดนะคะลูกค้า
สดมาก
สุดๆสีสัน
สกิน
ลวดลายมาครบนะ มาครบเลย เนี่ย Mountain เหรอ โอ้ กระสอบใหม่ไม่ต้องลังเลพี่เปิดสองสอบติดเลย เปิดสองสอบติดตอกย้ำ ให้พี่ๆได้เห็น ให้พี่ๆได้สบายใจ ให้พี่ๆได้ดูชิ้นงานในกระสอบ ว่างาน เอส จี ล็อตใหม่ออกแบบไหนยังไง นั่นนั่นนั่น
ตัวใหญ่นะ
คลีนผ้าเพิ่มสวยแล้ว คลีนผ้าเพิ่มสวยแล้ว จริงคลีนผ้าเพิ่ม สวยแล้ว อุ้ย เนี่ยทรงตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิแล้วผ้าหนาๆด้วยนะ ง่วงมากเลยพี่เห็นอันนี้แล้วพี่ง่วงมากเลยพี่หาวหลายรอบมากนะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนพี่หาวหลายรอบมากแล้วฟิล์ม เต็มเต็มแบรนด์ก็ออกเยอะนะคะ
ไฮฟิกเกอร์
เออ วางก่อน
ดูทิ้งเลย
ทอมมี่ คือคือเปิดสองสอบแบรนด์ออกทั้งสองสอบเลยนะ นะ สอบนู้นก็แบรนด์ออกเยอะนะ งานปักงานสกรีนงานฟอนต์คือมีหมดเลยนะ เนี่ย กระสอบใหม่รีบแจ้งมาได้เลยค่ะ ลูกค้า
เมกกี้
ต่อต่อทักบ้านฟ้ามาก่อนนะคะ
กี้แน่นแน่น
ทักบ้านฟ้ามาก่อนนะคะ
จี๊บจี๊บ
จิบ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 อีกแล้ว จิบจิบอีกแล้ว นี่คือแบบปักลงในผ้าเลยนะพี่ ปักลงในผ้าเลยนะ เนี่ย ตำหนินิดนึงพี่เอาไปซักก่อน พี่เอาไปซักก่อน
แน่
อืม เน้นตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเออ แอล เอ แอล เอ กระสอบนี้ใครอยากรับพี่จ๋ารีบแจ้งรีบแจ้งรีบแจ้ง รีบแจ้ง ราคานี้กับงานที่ออกประมาณนี้ถือว่าโอเคนะพี่ ถือว่าโอเคเลยนะ ห้าอ่าจาเบ็ดหกพันห้าค่ะพี่ จาเบ็ดหกพันห้ามีว่างห้ากระสอบพี่
ไนกี้
รหัส เจ เจ็ดหนึ่งสอง พี่ ทักสีฟ้ามาได้เลย เจ เจ็ดหนึ่งสอง พี่พิมพ์ติด เดี๋ยวระบบดูดออเดอร์ ลูกค้าเว้นวรรคได้เลย ตามที่ต้องการมีห้ากระสอบพี่ มีว่าห้ากระสอบ ถ้าถ้าเป็นป้าย เอส จี ที่เราเปิดอยู่อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นจาเบ็ดอะ หกพันห้าร้อย ค่ะพี่ โอ้ผ้าสวยนะ โอ้ ตัวใหญ่มากอะใหญ่มากหนามากแน่นมาก เอส จี สามหกสอง ค่ะพี่หากระสอบนี้ใครอยากจะรับพิมพ์รับมา พิมพ์มาได้เลยพี่นะคะ หรือจะพิมพ์ เอส จี สามหกสอง ก็ได้ เนี่ยลูกค้าดูสีของผ้าดิ เนี่ยดูสีของผ้าดูชั้นของผ้าดิ นี่เรายังไม่ได้หยิบยังไม่ได้ยกนะ ด้านในเนี่ยยังไม่ได้หยิบยังไม่ได้ยก โอ้โหเฟรม พี่แค่กางมาเล่นๆนะ เป็นไง
สวยงาม
เออ พี่แค่กางมาเล่นๆ แบรนด์ออกเหมือนกันเลยพี่ทั้งสองกระสอบ กระสอบแรกแบรนด์ก็ออกปักสกรีนมีออก ฟอนต์มีออก ลายการ์ตูนมีออก กระสอบนี้ก็เหมือนกัน แบรนด์ออกปักออกฟอนต์สกรีนผ้าถือว่าสวยสะอาด ตัวไหนที่เปื้อนตำหนิก็คัดแยกซักทำความสะอาดเพิ่ม ทรงตัวใหญ่สีสันออกลายการ์ตูนออกออกเหมือนกันเลยพี่ทั้งสองกระสอบ เปิดให้พี่เห็นทั้งกระสอบกระสอบเลยว่างานในกระสอบของ เอส จี ล็อตใหม่เป็นยังไงแบบไหน นะคะ นี่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่
งาน
เนี่ยงานก็พอๆกันเลยนะกับกระสอบกระสอบเมื่อกี้นะ คือแบบลายการ์ตูนลายปักอะไรพวกเนี้ยนะ แต่แต่รู้สึกกระสอบเมื่อกี้มันจะได้โปโลเยอะกว่าไหม
โปโลเยอะ
เออเออ Ralph and Lauren นะโปโล อ่ะพี่ดำพลิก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 ก้อนให้พี่หน่อย พลิกก้อนให้พี่หน่อย เออพี่ใหญ่ดูด้านล่าง
นก
โอ้ยอะไรอ่ะ นกฮูกอ๋อไม่ใช่
นายนก
<laughs> อันนี้คอซิปก็มีนะคอซิปก็มีมีเหมือนเหมือนเหมือนกันเลย มีเหมือนเหมือนกัน เออน้องหมีพี่ดำวางลงไปอีก
โอซิป
เนี่ย อืม
สวยดี
ใช่ นี่เราเปิดแบบสองสอบแล้วก็วันนั้นก็เปิดอีกกี่สอบวันนั้นเปิดสองสอบ แล้ว ก่อนหน้านี้ก็เปิด
นก
แต่อันนี้คือเราเปิดล็อตใหม่นี่เราเปิดสี่สอบแล้วนะพี่ล็อตใหม่เนี่ยล็อตล็อตใหม่เนี่ยเราเปิดสี่สอบแล้ว เนี่ยตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ กระสอบนี้ใครสนใจอยากจะรับแจ้งมาได้เลยนะคะลูกค้า เอช จีสามหกสอง
โดนัลด์ดัก
เอช จี สามหกสอง เว้นวรรคจำนวน งานปักนะคะพี่ เนี่ยเห็นไหม ลายการ์ตูนมี มีมีมีออกหมดอ่ะ
สตาร์วอร์
Star Wars ตัวใหญ่อยู่นะสีสัน สีสันจัดเต็ม น้ำหนักแปดสิบกิโลนะคะจำนวนจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบนะคะพี่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบ เฮ้ย อะไรแล้วนะตัวเนี้ยอะไรแล้วนะ
ลิง
ตัวนี้เป็นงานปักด้วย นี่ มันเป็นปักเลยพี่ปักทั้งตัวแบบเนี่ย อันนี้ไม่รู้อ่ะไม่รู้จริงๆว่าเขาขายเท่าไหร่อันเนี้ยคนคนที่เคยเปิดเจออ่ะน่าน่าจะรู้นะ เนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงๆพี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยอันเนี้ยอันเนี้ยเพิ่งเคยเจอครั้งแรก เอช จี สามหกสองค่ะลูกค้า เอช จี สามหกสองค่ะ
บายเจแปน
ตัวใหญ่นะ อุ้ย
ยิ้มยิ้ม
สวยอ่ะ โอ้ เนี่ย ฟอนต์ก็สวยๆพี่เป็นฟอนต์ปักด้วย ฟอนต์สวยๆ อุ้ย
วีวี
รีวาย
ทำไมแสงวาบจัง มันต้องปรับตรงไหนวะ ทำไมแสงมันถึงวูบวาบจัง แต่ทำไมเครื่องโน้นไม่เป็นวะ
ฟอน
อ่ะดูต่อเนื่องจ้ะพี่
จิ๊บจิ๊บ
เออ
รีวาย
โอ้สองตัวเลย
เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้นี้เต็ม เมื่อกี้ไอ้นี้เต็ม อ่ะ พี่ฟิล์มใส่กัน
เล็กเล็ก แต่รีวาย
เล็กๆแต่แบรนด์ เล็กๆแต่แบรนด์นะเป็นไง เป็นไง เล็กๆแต่แบรนด์
นี่สกรีนแน่นๆเลย ดูไปเรื่อยๆลูกค้า นี่
เอจีสามหกสองค่ะพี่
ปารีส
จอแค่
ตัวใหญ่ สีสัน
สวยงามมาก แล้วก็ดิกดิกดิกกี้
โอ้ มาทุกแบรนด์
ดิกกี้เรียบๆนี่ก็ซาร่านะ
โอ้ใครรู้บ้างปรับแสงวูบวาบ
นี่ตัวใหญ่
ปรับยังไง ไม่ให้มันวูบวาบ ไม่ใช่ ขนาดก้มกล้องมันก็เป็น
ตัวดีตัวดี
งานปัก
ดิสนีย์
เอช จี สามหกสองลูกค้า
นี่ตัวใหญ่
แชมเปี้ยน
เออ
อันนี้ก็ป้ายฟรุต อืม
มีใบฟูดด้วย
เอ้ยออกด้วย ห้าพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้ากระสอบ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะ กระสอบ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้า กระสอบรีวิวลูกนี้อยากจะรับแจ้งได้เลยค่ะได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ
แล้วก็ทอมมี่
ทอมมี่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 ก็มาทอมมี่ก็มาทอมมี่ก็มี มีหมดทุกแบรนด์อ่ะพี่มีหมดทุกแบรนด์ ขออนุญาตนะคะมันเป็นแสงวูบวาบแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้า
นี่ ทีเค อืมไลเทน
อันนี้คือตุ๊สตุชี่สตุชี่ปะ
ตุจิ
ขอดูดิ น่าจะใช่นะ
กาตุชี่
เออ ใช่ไหมลูกค้าตุชี่ไหม อันเนี้ย ใช่ไหมคะตัวนี้สตุชี่ไหม ตัวนี้ก็ตรงคอก็ใช่นะ Korea made in Korea อ่ะตัวนี้ก็ทำราคาได้นะ เนี่ยตัวนี้ก็ทำราคาได้ ใครจะรับกระสอบนี้คะใครจะรับกระสอบนี้กระสอบที่สองค่ะใครจะรับกระสอบนี้กระสอบที่สองค่ะลูกค้า กระสอบนี้กระสอบที่สองค่ะลูกค้าพี่ฟิล์มวางให้พี่อีกรอบหนึ่ง ซาโตชิ พี่ดำพี่ดำลองถ่ายดูดิ พี่ดำลองถ่ายดูดิ ให้ให้พี่ดำถ่ายอ่า ดูให้พี่หน่อย
ยกขึ้นเลย
งานหัวออกอะไรมั่งคะเพิ่งมาพี่ต้องดูย้อนหลังอะไร มันก็ออกเยอะอยู่นะพี่แบรนด์ก็ออก Dickies ก็มีรีไวก็มี
โอเค
อ่า แล้วก็งาน ยู เอส เอ ก็มีนะสกรีนอะไรต่างๆเอามาวางซ้อนกันอีกสักรอบนึงเลยนี่อันนี้อันนี้ซาตุชิไหมพี่นำดู Google ให้พี่หน่อย นี่งานอะไร เป็นปักแบบปักในผ้าพี่ปักในผ้าอ่ะพี่มานี้ออกไปด้านข้างก่อน อ่ะเดี๋ยวเราวางให้ดูค่ะ อันนี้สตูชี่ไหมอ้าว พี่ดำถ่ายพี่ดูหน่อยเออดูหน่อยเอาพี่ฟิล์มเอาเอางานหัวเนี่ยเอาวางให้ลูกค้าดูหน่อย ห้าพันเก้าค่ะห้าพันเก้าใช่ไหม
สตุชิ
โอ้สตูชี่จริงด้วยตัวเนี้ย ใช่ไหม
สตุชิ
ตัวนี้สตูชี่ อ่าวางใหม่พี่ฟิล์ม ตัวนี้ ยู เอส เอ พี่ ยู เอส เอ ห้าพันเก้าร้อยลูกค้ากระสอบนี้ใครอยากรับแจ้งมาได้ อ่ะ ด้านหลังก็มีใช่ไหม เพราะว่าไม่ไม่ได้แยกหัวไม่ได้ไม่ได้แยกอะไรเลยพี่อ้าวทอมมี่รีวายอ่าวางไป นี่นะคะ นี่งานฟอนต์งานปักลายการ์ตูนมีออกหมดพี่มีออกหมด อืม เอส จี สามหกสองเว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะลูกค้าส่วนกระสอบนี้ใครอยากรับแจ้งมาได้นะคะแจ้งมาได้เลย รีวาย อ่า ไนกี้ อืม
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน มิกกี้
บิ๊ก ผมไม่ใช่บิ๊ก
ห้าพันเก้าร้อยบาทค่ะลูกค้า พี่ดำเอาไปด้านหลังอีก โอเค กระสอบหนึ่งจะมีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวค่ะพี่หนึ่งร้อยแปดสิบตัวค่ะไม่ไม่เกินนี้ค่ะพี่เพราะว่าตัวนี้จะน้ำหนักแปดสิบโลค่ะ Adidas ค่ะ กระสอบลูกนี้ว่างนะคะใครอยากรับก็แจ้งได้เลย อ่ะ ขยับมาด้านหลังอีก โอเค พี่ชอบสตุชชี่ตัวนั้นมากเลยอ่ะผ้าสวยจังเลยอ่ะผ้าหนามาก อ่ะ ต่อ นี่ทรงตัวใหญ่นะคะทรงตัวใหญ่ แล้วก็ถือว่าสีสันก็ออกดีค่ะพี่สีสันออกดี อ่าพี่ตามขยับกระสอบมาฝั่งนี้นิดนึง นี่นี่มาฝั่งนี้ นิดนึงโอเคได้ อ้าว อาจจะหยิบมาวางได้ไม่หมดนะพี่นะไม่มาวางได้ไม่หมดนะ เอาเป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะ อ่า เพราะว่าตอนที่เราเราเราเปิดกระสอบเราไม่ได้แบบแยกหัวผ้าอะไรอย่างงี้ไงพี่คือเราเปิดเราก็ยกให้ลูกค้าดูว่าเออในกระสอบมันมีอะไรบ้างมียี่ห้ออะไรบ้าง ออกประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออส่วนใหญ่ก็คือจะประมาณนี้นะคะพี่ อ้าว มีอีกไหมยังไม่จบ ยังไม่จบอ่ะทอมมี่ค่ะทอมมี่ทอมมี่ เปิดสองกระสอบแล้วนะพี่ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยเนี่ยเห็นไหม สองกระสอบแล้ว ราคานี้งานออกแบบนี้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่ คือมันไม่ได้แบบ แย่เลวร้ายจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะโอเคค่ะลูกค้าค่ะ กระสอบนี้นะคะใครสนใจอยากจะรับลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดป้าย เอช ดี ค่ะพี่ เอช ดี มีหนึ่งกระสอบค่ะ เราเปิดป้าย เอช ดี ค่ะต่อไปนะคะ